สวัสดีจ้า ป้าหน้าขาวมาแล้วจ้า เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ ปิดร้าน โอ้วันนี้ มีเมนูขึ้นยาก วันนี้มีนี่ มาม่าต้มยำกุ้งข้น มีปลาหมึกย่าง มีข้าวไก่กระเทียม ไข่ดาว มา มาอร่อยกัน ก่อนที่เราจะกินกันก็ ป้าก็ขอฝาก เพื่อนๆ ลูกๆหลานทุกคน ช่วยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ มากินข้าวกัน อืม โอ้ พริก มีพริกขี้นกด้วย โรยข้าวเลย นี่ก็เลย อุ๊ยแป๊บนึงเริ่มซอส ลืมซอส โชยุ ราดไข่หน่อย มากินกัน คำแรกเลยเนาะ คำแรกขอมีไข่ดาว มี ไก่ อืม ใช้ปืนนะ คำแรก เพื่อ เพื่อนๆที่ติดตามป้านะคะ อันนี้คือคำแรก คำแรก ขอให้ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนที่กดติดตามป้านะคะ มา ลุย อร่อย มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้น คิดยาก โอ้โห ชั้นหนึ่ง คำที่สอง เหมือนเดิม พริกจุกๆเลย ข้าวมาม่า อืม กินข้าวกับมาม่าเลย เด็ดมาก อ่า สุดยอด มาม่ากับข้าวนี่เหมือนเมนูเด็กหอเนาะ ตั้งแต่สมัยป้าเรียนแล้ว ตอนที่ป้าเรียนอยู่กรุงเทพแบบนี่แหละเมนูนี้แหละ มาม่าต้มกับข้าวเปล่า อร่อยอ่ะ ที่สุด พริก วันนี้เมนูสะใจมาก อืม สูงเลย โอ้ ลุย ปลาหมึก มาได้สิบบาท ชิดซ้าย มาม่า ซอยเจ็ดบาทโอ้โห number one สองหนึ่งเยอะมาก นี่ ข้าวหมดจาน มาม่าหมด อืมก็เลย อ่ะ มาแล้ว ปลาหมึก ชิดซ้าย ไม่ได้เรื่อง มาละสิบบาทนี่เจ็ดบาทโอ้โหอร่อยกว่าเยอะ อิ่มจัด อืม ไปละ อิ่มมากๆเลย ป้าก็ขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ กดติดตามป้าแล้วดูคลิปป้าทุกคนเลยขอขอบคุณมากๆเลย โหอิ่มมากวันนี้ ยังไงก็ป้าขอฝากเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทุกคนช่วยฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าด้วยนะคะ ไปละโอ้วันนี้อิ่มทั้งป่องเลย ไปละบ๊ายบายจ้า